ดิเออ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนิรุตกุตเตอร์ม หนึ่งทับสิบเอ็ด เลขที่สิบสอง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องศรีธนญชัย เป็นเรื่องที่นิยมในภาคเหนือและภาคอีสาน หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคู่สามีภรรยา สามีชื่อนายนันทา ส่วนภรรยาชื่อนางเหลา สองคนนี้พยายามจะมีบุตรด้วยการเซ่นไหว้ แต่ก็ไม่สำเร็จสักที ในเวลาต่อมาพระอินทร์ได้มองลงมา แล้วเห็นนางเหลา กำลังกราบไหว้บูชาขอให้ตัวเองมีบุตร พระอินทร์เลยเกิดความสงสาร เลยส่งเทพไปจุติ หลังจากนั้นนางเหลาได้ตั้งครรภ์ และตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าศรีธนญชัย ศรีศรีธนญชัยเป็นเด็กที่ฉลาดแต่มีเล่ห์เหลี่ยม แล้ว ผ่านไปไม่นานศรีธนญชัยได้มีอายุครบห้าปี หลังจากนั้นไม่นาน นางเหลาก็ได้กำเนิดบุตร ซึ่งเขาเป็นเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดู แล้วทุกคนชอบเขา และศรีธนญชัยเกิดความอิจฉา แต่ก็ยังเล่นด้วยกันอยู่ทุกวัน มีวันหนึ่งศรีธนญชัยได้ไปเล่นจนตัวเลอะสกปรก เหลาก็มาเห็นเข้า เหลาเลยพาไปอาบน้ำ เหลาก็พูดว่า ไปทำอะไรมา ถ้าทำแบบนี้อีกให้ อาบน้ำให้น้องทั้งข้างนอกทั้งข้างในและเก็บบ้านอย่างสะอาด ศรีธนญชัยก็บอกไปว่ารับทราบ
ลืมไป
แล้ววันต่อมาศรีธนญชัยก็ได้ไปออกไปเล่นตามเคย แล้ว ศรีธนญชัยนึกได้ว่าต้องกลับบ้านพาน้องไปอาบน้ำ พอถึงบ้านศรีธนญชัยก็นึกได้ว่าแม่ให้ล้างทั้งข้างนอกทั้งข้างใน แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ล้างข้างนอกของน้อง แล้วก็ได้ทำการกรีดท้องของน้องออกมาเอาไส้มาล้าง แล้วหลังจากนั้นเขาก็นึกได้ว่าแม่ให้ทำความสะอาดบ้าน แล้วหลังจากนั้นเขาก็คิด เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะให้บ้านสะอาด เขาเลยเอาของออกออกไปจากบ้านให้หมด แล้วหลังจากนั้นแม่เขาก็กลับมา แม่เขาเลยสงสัยว่าของไปไหนหมด เขาก็บอกว่าผมทำบ้านให้สะอาดแล้วครับแม่ แล้วผมก็ล้างทั้งข้างนอกทั้งข้างในของน้องแล้วครับ แล้วแม่ก็เดินมาดูน้อง แล้วแม่ก็กรี๊ดอ้าจบ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ ควรใช้คำพูดอย่างถูกต้อง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กราบ